ก็บอกได้เลยว่าพระองค์นี้ได้แช่อยู่ในสีผึ้ง นะครับพระลักษณะนี้คือเป็นเนื้อฉ่ำนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นพระที่ติดน้ำมัน นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พระองค์นี้ผ่านการใช้มานะครับผ่านการใช้มาแบบสมบุกสมบัน นะครับถูกก่อนมานะครับถูกกัดก่อนด้วยเหงื่อนะครับด้วยคราบไคลนะครับ เนาะแล้วพระเนี่ยบางส่วนนะครับถูกสีผึ้งนะครับรวมถึงคราบเทียนนะครับในการเลี่ยมใช้เก่ามาก็เลยเป็นเนื้อฉ่ำแบบนี้นะครับ อยากจะให้สังเกตนะครับว่าพระเนี่ยถูกกัดกร่อนนะครับเห็นไหมครับ นะตามพื้นผิวต่างๆเนี่ยทำให้เราเห็นชัดเลยว่าพระเนี่ยเป็นพระที่ถูกกัดกร่อนจนเห็นไหมครับเห็นมวลสารชัดเจนเห็นไหมครับบริเวณ ด้านบนเห็นไหมครับมีก้านธูปสีดำนะครับมีเม็ดผงนะครับซึ่งเนื้อผงเนี่ยแทบจะนะครับลอยขึ้นมาเลยที